กลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับกับช่องเชื่อวันนี้มีสาระมาฝากนะครับเรื่องของเคล็ดลับความเชื่อนะครับ เพื่อแก้ปัญหาชีวิตเจอมรสุมงานลดเงินหดทำมาหากินไม่ขึ้นนะครับสามวิธีผมแอดมินช่องเชื่อรวบรวมมาฝากกันนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยหนึ่งวิธีที่หนึ่งถอนคำสาบานนะครับ คำสาปแช่งคำบนบานหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะคนไทย หลายๆท่านนะครับก็มักจะมี กิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อตามกระแสไปไหว้ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ต่างๆนะครับ ตามกระแสตามเกาะกระแสไปนะครับแล้วก็อาจจะไปหลายที่ไปบนบานเอาไว้แบบนี้นะครับแล้วก็จะอาจจะจำไม่ได้นะครับ หรือนะครับบางท่านอาจจะเคยอธิษฐานบนบานไว้ในอดีตชาตินะครับ อ่านี่เป็นความเชื่อนะครับก็อาจจะข้ามภพข้ามชาติแล้วจำไม่ได้นะครับทำให้ชีวิตนี่ยังไม่แก้ก็มันยังไม่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เคยไปอ่าสาปแช่งนะครับ อ่าผู้อื่นเอาไว้อธิษฐานสาปแช่งผู้อื่นเอาไว้แล้วอ่าตามความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมนะครับก็ทำให้ ท่านได้รับผลจากคำสาปแช่งของตัวท่านเองด้วยย้อนกลับมานะครับ ก็ ลองทำ ตามนี้ครับเข้าไปที่ห้องพระหน้าหิ้งพระที่บ้านของท่านนะครับหรือใครไม่มีหิ้งพระนะครับก็ไปที่วัด หน้าพระประธานในโบสถ์นะครับหรือที่ไหนที่มีพระพุทธนะครับเป็นพระประธานนะครับอันนี้เป็นความเชื่อของชาวพุทธนะครับขออภัยท่านที่เป็นศาสนาอื่นด้วยนะครับอันนี้เป็นความเชื่อของพุทธนะครับ ก็ทำการสวดมนต์ไหว้พระนะครับ ที่หิ้งพระที่บ้านของท่านหรือว่าที่วัดหน้าพระประธานนะครับนะโมตัสสะนะครับอรหังสัมมาบทสวดมนต์ต่างๆที่ท่านเคยสวดได้เป็นปกติไม่ต้องเอายาวนะครับก็สวดให้ครบไหว้พระพุทธไหว้พระธรรมไหว้พระสงฆ์ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ถ้าใครมีเวลาหรืออยากจะ สวดเพิ่มเติมแนะนำให้สวดเป็น อาราธนาศีลห้านะครับแล้วก็ท่องให้ครบนะครับตั้งแต่ปาณาติบาตไปจนถึง สุราเมรยมัชฌปมานะครับแล้วก็ วันวันที่สวดเนี่ยวันวันนี้ที่ทำพิธีไหว้พระสวดเนี่ยก็ อาราธนาศีลห้าเสร็จวันนั้นก็รักษาศีลด้วยนะครับรักษาศีลห้าให้ได้เนาะจนหมดวันนะครับ มาพูดถึงขั้นตอนกันก่อนสวดมนต์ไหว้พระนะครับหน้าหิ้งพระหน้าพระพุทธนะครับห้องพระที่บ้านหรือว่าที่พระประธานในโบสถ์จากนั้นก็กล่าวนะครับคำถอน คำอธิษฐานสาบานบนบานสาปแช่งต่างๆนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับท่านอาจจะ แต่งเพิ่มเติมนะครับมากกว่านี้นะครับเป็น สำนวนของท่านเป็นภาษาของท่านก็แล้วแต่ ชอบใจเลยนะครับนี้ผม ขอนำเสนอเป็นตัวอย่างสั้นๆง่ายๆละกันนะครับ กล่าวคำถอนคำอธิษฐานคำสาบาน ดังนี้นะครับ ข้าพเจ้าชื่อ แล้วก็นามสกุลนะครับ แล้วก็บอกวันเกิด แล้วก็พูดต่อว่า ขอกล่าวขอขมากรรม หากได้เคยติดสินบน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆไว้ ข้าพเจ้าหลงลืมจำไม่ได้ ด้วยความประมาทพลั้งเผลอ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ได้โปรดรับการขอขมา และเมตตาอโหสิกรรม ในกรรมล่วงเกินเหล่านั้น ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ จากนั้นนะครับ เวลาไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หลังจากวันนั้นนะครับ เวลาไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ติดขัดอะไรนะครับ ก็อธิษฐานขอพรตรงๆไปเลยนะครับ ขอพรเลย ห้ามบนบานต่อรองแลกเปลี่ยนอะไรอีกนะครับ ห้ามติดสินบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ห้ามบนบานอีกนะครับ ให้อธิษฐานขอพรเลยนะครับ ก็อันนี้ข้อแรกนะครับ วิธีที่หนึ่งคือ กล่าวคำขอถอนคำสาบานบนบานสาปแช่งนะครับ ต่อกันที่วิธีที่สองนะครับ คือการขอขมาล้างเท้าขอพรจากพ่อแม่นะครับ หรือว่าคนที่เลี้ยงดูเรานะครับ เป็นผู้ปกครองนะครับ บางคนอาจจะพ่อแม่ไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอขมาล้างเท้าผู้ที่ดูแลหรือว่าผู้ที่เคยอุปการะเรานะครับ ผู้มีพระคุณ ขั้นตอนนะครับ ก็กราบขอขมากรรมที่เคยล่วงเกินพ่อแม่นะครับ กราบนะครับ กราบก็คือต้องนั่งต่ำกว่าท่านนะครับ ให้ท่านนั่งบนเก้าอี้ที่สูงกว่าเรา หรือนั่งบนเตียงนะครับ บนสถานที่ที่ท่านกับเราเนี่ยต่างระดับเราต้องอยู่ต่ำกว่าท่านนะครับ ก็กราบลงไปที่เท้านะครับ แล้วก็นะครับ กล่าวคำขอขมากรรมนะครับ ลูกก็บอกชื่อไป ขอขมากรรมที่เคยล่วงเกิน พ่อแม่ก็เอ่ยชื่อไปหรือท่านผู้ปกครอง ชื่อที่ที่เป็นคนดูแลเรานะครับ ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวนะครับ ทั้งกายวาจาและใจ สิ่งใดที่ลูกเคยล่วงเกิน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอพ่อแม่ ผู้มีพระคุณ โปรดเมตตา อโหสิกรรม ให้อภัย กับลูกด้วย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จากนั้นก็ กราบเท้านะครับ ของท่านแล้วก็ เอามือท่านมาลูบหัวนะครับ แล้วก็เช็ดเท้าท่าน ล้างเท้าให้ท่านนะครับ ล้างเท้าแล้วก็เช็ดเท้าท่านให้แห้ง จากนั้นก็ขอพรนะครับ อาอยากได้อะไรก็ บอกไปนะครับ ขอให้ พ่อแม่ให้พรลูกด้วย ให้ตั้งแต่บัดนี้ต้นไป ให้ลูก ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทอง อะไรก็ขอพรจากท่าน แล้วก็ให้ท่าน ตอบรับหรือให้ท่านพูดเสริม เพิ่มเติมจากนี้ก็ได้นะครับ ก็ยิ่งดีนะครับ จากนั้นก็ จัดแจงทำกับข้าว เลี้ยงดูท่านซื้อเสื้อผ้าหรือว่าปัจจัยสี่ ดูแลท่านนะครับ ตามกำลังทรัพย์ที่ทำได้นะครับ หลังจากเสร็จกระบวนการกราบขอขมาแล้วนะครับ ก็ ดูแลท่านนะครับ เรื่องปัจจัยสี่ตามที่ มีกำลังทรัพย์จะทำได้นะครับ หลังจากนั้นต่อไป หลังจากวันนั้นก็ พูดจากับท่านดีๆ แล้วก็ดูแลท่านอย่างต่อเนื่อง นะครับ สม่ำเสมอนะครับ โดยเฉพาะให้ระวังเรื่องของการใช้วาจาตะคอกตะโกนหรือว่าแสดงอาการบ่นตำหนิท่านนะครับ ก็ให้ลดลดลงหรือเลิกพฤติกรรมดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่สองนะครับ ต่อมาวิธีที่สามนะครับ วิธีที่สามที่เอามาฝากกันเป็นเคล็ดลับนะครับ ก็คือ บริจาคเงินนะครับให้กับโรงพยาบาลสงฆ์ ซึ่งก็จะมีขั้นตอนเดี๋ยวนี้ก็สามารถบริจาคผ่าน มือถือนะครับ อินเทอร์เน็ตได้นะครับ ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้เป็น คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อดูแลพระสงฆ์ที่ป่วยนะครับ ก็คือบริจาคเงินที่โรงพยาบาลสงฆ์นะครับ ซึ่งเป็น โรงพยาบาลที่เน้นภารกิจเรื่องการดูแลพระสงฆ์ที่อาพาธ นะครับ หรือว่าพระสงฆ์ที่ป่วย ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญ หรือว่าเป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนา นะครับ ก็จะ เป็นการไปช่วย ค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลในการดูแลพระสงฆ์นะครับ ก็จะ บุญในส่วนนี้ก็จะส่งเสริมให้ท่านเนี่ย มีปัญหาก็จะคลี่คลายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ เรื่องของการทำบุญของชาวพุทธนะครับ ก็คือทำบุญกับสงฆ์หรือว่าคณะสงฆ์นะครับ ก็จะเหมือนกับการทำสังฆทานนั่นเองนะครับ อันนี้ตามความเชื่อของชาวพุทธ ก็จะทำให้ชีวิตเราก็จะปลดล็อกนะครับ ในสิ่งที่ติดขัดได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็สามารถบริจาคได้เร็วและก็ง่ายไม่ต้องเดินทางไปถึงที่นะครับ ผ่านแอปนะครับ มือถือหรือว่าผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถกดลิงก์แล้วก็จะเข้าสู่หน้าจอของ คิว อาร์ Code ของเว็บไซต์ของโรงพยาบาลสงฆ์โดยตรงเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้สะดวกมากๆนะครับ ต่อไปหลังจากที่เราบริจาคนะครับ ผ่าน คิว อาร์ Code ไปถึงโรงพยาบาลสงฆ์แล้วก็นะครับ ตั้งใจอธิษฐานนะครับ ว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าได้บริจาคเงินเพื่อช่วยโรงพยาบาลสงฆ์ดูแลพระสงฆ์อาพาธนี้ ขอให้บุญกุศลนี้จนหนุนนำให้ชีวิตข้าพเจ้า เจริญก้าวหน้าสิ่งใดที่ติดขัด ขอให้ลุล่วงผ่านพ้นไปได้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อะไรก็ว่าไปนะครับ ขอพรไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็พยายามทำแบบเนี้ยต่อเนื่องในทุกๆเดือนเดือนละครั้งนะครับ บริจาคไปตามกำลังนะครับ ไม่มีขั้นต่ำนะครับ เราสามารถบริจาคได้ สิบ บาท ยี่สิบ บาทได้หมดนะครับ ของโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็อันนี้เป็น สาม วิธีนะครับ ที่ทางผมเอามาฝากนะครับ สำหรับยุคสมัยนี้นะครับ ทุกคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของโควิดนะครับ และก็การค้าขายอาจจะฝืดเคืองนะครับ มีสงครามยูเครนรัสเซียนะครับ และหลายอย่างปัญหาข้าวยากหมากแพง ปัญหาเรื่องของรัฐบาลนะครับ และหลายอย่างรุมเร้านะครับ บางอย่างมันเป็นสิ่งที่นอกเหนือการควบคุมนะครับ เราก็คงทำอะไรไม่ได้ เช่นเรื่องรัฐบาล เรื่องสงคราม เรื่องน้ำมัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะครับ ก็เราก็ทำในสิ่งที่เราทำได้นะครับ เคล็ดลับที่เอามาฝากวันนี้ หากท่านใช้วิจารณญาณแล้ว ไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับ ไม่เดือดร้อนก็ลองเอาไปทำดูทั้งสามวิธี หรือจะบางวิธีก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ ผมนำเสนอส่วนท่านตัดสินใจได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเชื่อผมนะครับ เชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้นะครับ ความเชื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ไม่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ความเชื่อนะครับ และความไม่เชื่อของท่านก็จะส่งผลต่อชีวิตของท่านนะครับ จากนี้ไปก็ขอให้ทุกท่านมีขวัญกำลังใจนะครับ ในการที่จะต่อสู้กับปัญหานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนกดติดตามช่องเอาไว้ เวลามีคลิปดีๆ เคล็ดลับดีๆแบบนี้จะมาฝากกัน เรื่อยๆนะครับ จะได้มีแจ้งเตือนไปที่มือถือของท่านนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ